เปิดซันรูฟให้ฉันที
อะไรคะ
ใช้ได้ป่าวะเนี่ย เปิดซันรูฟให้ฉันที
ไม่พบเพลง
เปิดเองไหม ไม่ได้ไม่ได้ต้อง test ลูกค้า มันเป็นระบบคำสั่งเสียง
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ
อะไรคะ
เปิดซันรูฟค่ะ
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งพิษณุโลกค่ะ คุณต้องการเลือกอันไหน
อีกทีหนึ่งนะ อีกทีหนึ่ง
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ ว้า เป็นไง สำเนียงต้องได้ และก็ต้องสั้นๆห้วนๆ อย่าเยอะนะครับ นี่ตัวนี้คำสั่งเสียงปี 2023 นะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ นี่ระบบคำสั่งเสียงที่เมื่อกี้ผมกดนะ รอทีหนึ่งกดทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการใช้อย่างนี้ กดทีหนึ่ง
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ใช้งานได้จริง คือพูดให้รู้เรื่อง อย่าพูดเหมือนผม ผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง อันนี้พูดรู้เรื่องสั้นๆ ง่ายๆพอนะครับ เขาก็จะ จับเสียงของเรานะครับ ว่ามันหมายความว่าไงเขาทำตามได้หมดทุกอย่างนะ ล้ำมากๆ ปี 2023 นะ แล้วดูจอ จอเป็นแบบจอคู่อย่างนี้นะครับ เป็น Full LED เขาเรียกว่าจอ LED ใช่ไหม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะครับ สามารถปลดล็อกได้เลย touch screen ง่ายๆ ใช้อย่างนี้นะ โคตรล้ำอ่ะ ดูเสียงเนี่ยโคตรคลาสสิกเลยนี่นะ นะครับ แล้วช่องแอร์เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นรถ EV มากๆ EV จ๋าเลยนะครับ ก็ตัดขีดฟ้าอย่างนี้ ครบมากๆ คันนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน กระจกเนี่ยเป็นออโต้แบบ 4 บานเลยนะ แบบนี้ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้มีแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วย หัวเกียร์เนี่ยออกแบบดีไซน์มาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะ คือเสียงเครื่องเงียบมากและแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วภายนอกคันนี้มันสี two-tone ใช่ไหมครับ ส่วนภายในก็จะเป็น two-tone เหมือนกัน จะเป็นดำเทาแบบนี้นะครับ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้า traction ขึ้นลงเขานะครับ กันล้อลื่นอะไรมีให้ครบหมดเลย เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานไม่มีฉีก ไม่มีขาดหน้าหลังใหม่กิ๊ก ลืมบอก คันนี้ไมล์แค่ 35,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ดูดีไซน์เขาล้ำมากๆ ภายนอกเป็น two-tone ด้านบนสีดำนะครับ ส่วนตัวรถเป็นสีเทาดำ กระจังหน้าออกแบบคล้ายๆ 3 มิตินะ แต่จริงๆแล้วมีช่องมีรูระบายอากาศนะ ดูมีกล้อง 310 องศาให้ด้วยรอบคันนะครับ โลโก้ MG ตรงกลางตัวใหญ่ ปี 2023 นะครับ ถ้าซื้อที่ผมเนี่ยประหยัดไปกว่า 400,000 แล้ว ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่านะ 900,000 ต้นๆ วันนี้มาปรับให้ในราคาสุดพิเศษนะครับ รถแค่ปีเดียว ราคาหายไปกว่าครึ่งหนึ่ง เอาไปแค่ 569,000 พอ ออปชั่นเล้าๆแบบนี้เลย อันนี้มีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมี daylight ด้วย ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็ก 17 นิ้วเดิมโรงงาน ยางโยโกฮาม่ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวกล้อง 360 องศาแบบนี้ keyless นะครับกุญแจให้ครบ 2 ดอก ระบบห้ามเบรกได้มาที่4ล้อ หลังคาดำนะ ด้านท้ายมีไฟเบรกที่3สปอยเลอร์หลังปัดฝนหลังโลโก้ MG อันนี้ไม่ใช่โลโก้อย่างเดียวนะครับ เปิดฝาท้ายเปิดตรงนี้นะ นี่ ง่ายๆแบบนี้ กว้างขวางอเนกประสงค์สุดๆเลยนะครับ ไฟ welcome light แล้วก็ถาดวางสัมภาระ อุปกรณ์ service ช่วยเหลือตัวเองมีให้ครบด้วย ตรงนี้คือแบตลิเธียม แบตไฮบริดนั่นเอง น็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดเลย เซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วยกัน 4 จุด VS นะครับ HEV iSmart โปรโมชั่นแบบผ่อนแบบถูกๆ ให้ 11,000 ตลอดสัญญานะครับ ดูน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับ รถเดิมจริง ตรวจรถเรียบร้อยแล้วประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมรอยอาข้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องแห้งๆแบบนี้ โคตรคุ้ม รถปีเดียวประหยัดไปกว่า 400,000 เอาไปที่ 569,000